สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เล่าข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ ออกหมายค้นนี่นะครับ ซึ่งคำนิยามคำว่าหมายค้นเนี่ยนะครับ ก็คือหนังสือที่ ออกโดยศาลเนี่ยนะครับ สั่งให้เจ้าที่ตำรวจทำการตรวจค้น สิ่งผิดกฎหมายในที่ระโหฐานเนี่ยนะครับ ซึ่งคำว่าหมายค้นเนี่ยนะครับ หมายถึงหนังสือที่ออกโดยศาลเนี่ยนะครับ เพื่อให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำเข้าทำการค้นหาสิ่งผิดกฎหมายในที่ระโหฐานเนี่ยนะครับ คำว่าที่ระโหฐานก็คือ ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับหมายหมายความถึงที่ต่างๆที่ซึ่งที่ซึ่งไม่ใช่ เป็นสาธารณสถานเนี่ยนะครับ และคำว่าที่สาธารณสถานเนี่ยนะครับ ประมวลกฎหมาย อาญาก็ให้ความหมายว่าสถานที่ใดๆเนี่ยซึ่งประชาชนมีความ ชอบธรรมที่จะเข้าไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับใน ที่ระโหฐาน ที่ระโหฐานจึงหมายถึงสถานที่ใดที่ประชาชนไม่มีความชอบธรรมเนี่ยนะครับ ที่จะเข้าไปได้ หรือเป็นเป็นบ้านที่ส่วนตัวอันแสดงถึงเจตนาห่วงห้ามของเจ้าของเนี่ยนะครับ หรือผู้ครอบครองเนี่ย ซึ่งได้แก่เคหสถานเนี่ยนะครับสำนักงาน ในความครอบครองของผู้อื่นเนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์ใน ความครอบครองโดยปกติสุขของผู้อื่น ซึ่ง การครอบครองเนี่ยนะโดยปกติสุขจะเกิดขึ้นต่อเมื่อครอบครอง ผู้ครอบครองได้แสดงออกให้เห็น ภายนอกว่า ได้มีการห่วงห้ามเนี่ยนะครับการเข้าไป ของบุคคลอื่น เช่นด้วยการล้อมรั้วเขตลวดหนามเป็นต้นเนี่ยนะครับ จะออกหมายค้นได้นะครับ ก็จะต้องเข้า กรณีดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะออกหมายค้นเนี่ย ที่จะทำให้ศาลเชื่อว่าที่คุณที่ทางเจ้าที่ตำรวจขอออกหมายค้นนั้นนะมีสมควรที่จะออกหมายค้นได้หรือไม่ก็จะต้องมีการทำทำการไต่สวนก่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งระเบียบการยื่นคำร้องเนี่ยจะต้องยื่นคำร้องว่าอย่างไรไต่สวนว่าอย่างไรเนี่ยก็ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเนี่ยนะครับ แต่ การที่จะออกหมายค้นเนี่ยจะต้องมีการไต่สวนแล้วก็ได้ความตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าจะออกหมายค้นได้เพราะสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ซึ่งกฎหมายนะครับก็กำหนดไว้นะครับ ว่าจะออกหมายค้นได้ ในกรณีใดบ้างเนี่ยนะครับ เหตุที่จะออกหมายค้นเนี่ยนะครับ ที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตรา หกสิบเก้า ซึ่งกำหนดเหตุที่จะออกหมายค้นไว้นะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนเนี่ยนะครับ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือชั้นพิจารณานะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของเนี่ยนะครับ ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำ หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือ มีเหตุอันควรสงสัยว่า ได้ใช้หรือตั้งใจ ตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะครับเพื่อพบและช่วยเหลือบุคคลเนี่ยนะครับ ซึ่งถูก หน่วงเหนี่ยว หรือกักขังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับ เพื่อพบบุคคลซึ่งมีหมายจับนะครับเพื่อพบ หรือยึดสิ่งของตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับตามคำพิพากษาของศาลหรือคำสั่งศาลเนี่ยนะครับในกรณีที่จะพบหรือ จะยึดโดยวิธีอื่น หรืออื่นไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ เหตุที่จะออกหมายค้นนี่นะครับแบ่งเป็นสองกรณีนะครับเพื่อค้น สิ่งของ นะครับหรือพบสิ่งของนะครับ หรือเพื่อ หาของกลาง จึงออกหมายค้นได้ตามมาตราเจ็ดสิบนะครับ วัตถุประสงค์ของการออกหมายค้นนี่นะครับ ก็มีหลายประการเนี่ยนะครับเช่นนี่นะครับออกหมายค้นเพื่อ หาพยานหลักฐาน นะครับก็คือสิ่งของที่จะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนฟ้องหรือพิจารณาคดีนะครับออกหมายค้นเพื่อหาของกลาง สิ่งของ สิ่งของซึ่งหากมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการทำความผิดนะครับ ออกหมายค้นเพื่อช่วยเหลือบุคคลบุคคลซึ่งนะครับ ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับออกหมายค้นนะครับเพื่อจับกุมบุคคลที่มีหมายจับ นะครับ ทีนี้ มีความจำเป็นจะต้องมีหมายค้นเสมอไปหรือไม่นะครับตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาในมาตราเก้าสิบสองเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าห้ามมิให้ ห้ามมิให้ค้นในที่ระโหฐาน โดยไม่มีหมายค้นนี่นะครับหรือคำสั่งศาลนะครับเว้นแต่ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ นะครับเป็นผู้ค้นและ ในกรณีดังต่อไปนี้คือการค้นที่ไม่ต้องมีหมายนะครับ มีเสียงร้องให้ช่วย มา มีเสียงร้องให้ช่วย นะครับ มีเสียงร้องให้ช่วย มาจากข้างใน ที่ระโหฐานหรือ มีเสียงหรือพฤติการใด มีเสียงหรือพฤติการอื่นใดแสดง ได้ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในที่ระโหฐานนั้น นะครับไม่ต้องมีหมายค้นนะครับ เมื่อปรากฏความผิดซึ่งหน้ากำลังกระทำลงในที่ระโหฐาน ก็ไม่ต้องมีหมายค้นนะครับ เมื่อบุคคลใดได้กระทำความผิดซึ่งหน้า ขณะถูกไล่จับหนีเข้าไป หรือ อันแน่นแฟ้นควรสงสัยว่า ได้เข้าไป ซุกซ่อนตัวเนี่ยนะครับอยู่ในที่ระโหฐานนั้นก็ไม่ต้องมีหมายค้นนะครับ เมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควร ว่าสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดหรือ ได้มาโดยการกระทำความผิดหรือ ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อจะใช้ ในการกระทำความผิด หรืออาจเป็นพยานหลักฐาน พิสูจน์การกระทำความผิด นะครับได้ซ่อนหรือ อยู่ได้ซ่อนหรืออยู่ ในนั้นเนี่ยนะครับประกอบกับทั้งมี พฤติการอันควรเชื่อว่าเนื่องจาก การเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งของนั้นก็จะถูกโยกย้าย นะครับหรือทำลายซ่อนเร้น หรือทำลายเสียก่อนเนี่ยนะครับ นะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่สามารถค้นได้ ค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นก็คือ เมื่อในที่ มโหฐานนั้นนะครับผู้ที่จะถูกจับเนี่ย เป็นเจ้าบ้าน และการจับนั้นมีหมายจับตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการค้นเนี่ยโดยไม่ต้องใช้หมายค้นเนี่ยก็กฎหมายก็กำหนดไว้นะครับแต่ การค้นเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ค้น นะครับซึ่งจะ เข้าตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ก็จะสรุปได้นะครับว่าการ การที่จะออกหมายค้นโดยศาลเนี่ยนะครับ เจ้าพนักงานที่จะทำค้นทำการค้นหรือผู้ที่จะออกหมายค้นเนี่ยจะต้อง มีการไต่สวนต่อศาลเนี่ยนะครับ ให้เป็นที่พอใจกับศาลนะครับว่า มีเหตุที่จะออกหมายค้นตามกฎหมายหรือไม่ นะครับซึ่งรายละเอียดในการ ในการขอหมายค้นเนี่ยนะครับว่า จะต้อง ระบุว่าค้น บ้านใครเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีกำหนดนะครับแต่เพียงแต่ว่าหมายค้นรูปแบบของหมายค้นที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องมีการระบุว่าบ้านเลขที่ที่ค้นเป็นบ้านเลขที่ที่เท่าไหร่นะครับ สถานที่ออกหมายค้นบ้านบ้านที่ค้นวันที่ออกหมายค้น นะครับก็ระบุเจ้าพนักงานที่จะทำการค้น นะครับก็รูปแบบของการออกหมายก็มีเพียงคร่าวๆไว้เพียงเท่านั้นไม่มีการระบุว่า ค้นบ้านเลขที่เท่าไหร่ เจ้าของบ้านชื่ออะไรเนี่ย ไม่มีระเบียบกำหนดไว้นะครับ ก็มานำเสนอเป็นความรู้กับทุกท่านนะครับก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ